อาหารเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญมากๆค่ะสำหรับผู้ประสบภัยในสถานการณ์วิกฤตนะคะ โดยเฉพาะในช่วงน้ำท่วม อาสาสมัครทุกพื้นที่ก็เลยใส่ใจเป็นพิเศษเพราะเหมือนว่าส่งอาหารก็ส่งใจไปช่วยด้วยนะคะ แต่ความใส่ใจที่ว่ามันมีข้อจำกัดทั้งเรื่องเวลา เรื่องวัตถุดิบ การบรรจุกล่อง การนำส่งด้วยนะคะ เมื่อสักครู่ได้เห็นครัวฮาลาลที่เชียงใหม่ เดี๋ยวเช้าวันนี้แฟงจะพาคุณผู้ชมไปดูครัวปลาร้าสับแจ่วบองในพื้นที่ภาคอีสานนะคะ เป็นเมนูที่เครือข่ายนักข่าวพลเมืองเปิดครัวทำกันแล้วก็นำไปแบ่งปันที่ตำบลบัวน้อยอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะคะ เช้านี้คุณดวงใจนะคะนักข่าวพลเมืองรายงานจากพื้นที่นะคะ พี่ดวงใจค่ะเช้านี้เตรียมอะไรบ้างคะสำหรับครัวกลางแจ่วบอง
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณฟักแฟงคะวันนี้นะคะ
ค่ะ
เกตเรานะคะเตรียมปลาแดกบองนะคะตอนนี้เพราะว่า ปลาแดกเนี่ยเป็นอาหารหลักของคนอีสานเลยนะคะ
โอ้โห
ถ้าถ้าสมมุติว่าเราอ่ะนะคะเราอาหารอย่างอื่นชาวบ้านอยากมีส่วนร่วมในการที่จะส่งอาหารไปให้พี่น้องนะคะชาวตำบลบัวน้อยนะคะแล้วก็ชาวจังหวัดศรีสะเกษเรานะคะเราก็เลยคิดว่าสิ่งที่เรามีตอนนี้ก็คือมีปลาร้าในไห มีมีหอมกระเทียมนะคะเรามีการระดมนะคะ
ค่ะ
อ่าเนี่ยนะคะชาวบ้านก็อยากมีส่วนร่วมอยากมีช่วยแต่เราไม่มีเงินเนาะแต่สิ่งที่เรามีก็คือมีข่ามีตะไคร้ในสวนต่างๆนะคะ
ค่ะ
เราก็จะเอามา ไหปลาแดกกระย่างบักคัก
โอ
เอา
้
จักมือพี่น้องสิทวมต้อนใดสิตำปลาแดกไปให้พี่น้องกินเพราะอาหารคนอีสานนี่กินปลาแดกได้จ้ำปลาแดกก็มีแห้งน้องฟักแดงนะคะเพราะว่ามันเก็บได้ด้นน้ำเนาะนะคะคนอื่นนะคะหน่วย
ค่ะ
เพิ่นซอยเหลือในเรื่องของเขากองก็ดีนะคะไปสมทบกันแต่เขาคิดว่าถ้าเขาได้ส่งปลาแดกไปส่งปลาหน่อยไปนี่นะคะส่งปลาจอมไปนี่พ่อแม่พี่น้องเฮานี่คือสิมีแห้งเนาะมีแห้งในการที่ได้จ้ำปลาแดกคนอีสานนี่คู่กับปลาแดกค่ะนี่ปลาจอมในเบิ่งเดียวปลาจอมหน่อยๆเฮาตรงจากเฮาตรงจากน้ำที่มันมานี่แหละค่ะเฮาสิได้
อื้อหือ
ของเฮากินนะคะ
ค่ะ
นะคะ
มีหลายค่ะค่ะพี่หนิง
มีหลายค่ะมีหลายค่ะเตรียมกระปุกกระปุกก็ต้องเตรียมด้วยค่ะว่าสิเฮ็ดแบบใดกระปุกแนวใดจังสิเก็บได้ดนแล้วก็สิเฮ็ดให้เพิ่นสามารถแบบว่าปลาแดกกระปุกน้อยๆนี่ก็สามารถกินได้หลายมื้อบ่มีกับข้าวได้จ้ำปลาแดกหน่อยนึงก็มีแห้ง
ค่ะ โอ้พี่หนิงค่ะขั้นตอนคือพี่หนิงจะเตรียมที่บ้านก่อนส่วนหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะไปช่วยกันในชุมชนใช่ไหมคะ
คนอีสาน ค่ะ เราจะเดินทางไปทำนะคะที่ บ้านหนองหินนะคะตำบลหนองม้าอำเภออุทุมพรอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณเราเนี่ยค่ะผู้ใหญ่บ้านกับชาวบ้านส่วนหนึ่งเขาก็จะเตรียมอยู่อยู่นั่นส่วนหนึ่งนะคะพี่หนิงก็เตรียมอยู่นี่ส่วนหนึ่งแล้วก็อีกประมาณแปดโมงเราก็จะไปสมทบแล้วก็ทำด้วยกันมีปิ้งปลาแดกมีหมกปลานะคะ
โอ้ ค่ะ
มีตำแจ่วบองนะคะมีปลาแดกส่งเครื่องเฮ็ดให้หลายๆแบบให้ให้พี่น้องเฮาได้ถือปากหลายๆคนผู้ใดบ่มากินปลาแดกบองก็ได้กินปลาแดกส่งเครื่องปลาแดกทอดนะคะอันนี้เฮาเฮ็ดด้วยใจเนาะด้วย
ค่ะ
คนเฮาอาจสิบ่ได้มีเงินหลายที่สิซื้อน้ำซื้อมาม่าซื้อหยังแต่ว่าสิ่งที่เฮามีคือปลาแดกเนาะที่เฮามีกันทุกคนตัวนี้ล่ะค่ะสำคัญว่า
อืม
มันมันให้ด้วยใจอยากสิไปเติมพลังพี่น้องทั้งนั้นเพราะว่าวันที่ห้าถึงวันที่เจ็ดเพิ่นก็บอกว่าน้ำสิขึ้นสูงแห้งกว่าเก่าขนาดสูงส่ำนี้พี่น้องยังบ่มีหม่องอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
งัวควาย ยกออกมาข้างนอกนะคะเฮาคิดว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆของเฮานี่ล่ะคือคือนำใจที่สิไปเติมกันนะคะสิไปเติมพลัง
ค่ะ
นะคะ
เอาล่ะทางนี้ทางกรุงเทพแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านกดหัวใจกดไลค์ส่งกำลังใจให้กับพี่หนิงแล้วก็เครือข่ายที่ศรีสะเกษได้นะคะเช้านี้ขอบพระคุณพี่หนิงนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมค่ะได้เห็นแล้วก็ชื่นใจนะคะ จุดที่พี่หนิงรายงานอยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะน้ำไม่ได้ท่วมแต่คือจุดที่จะไปแจกของเนี่ยอยู่ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเหมือนกันพี่หนิงอยู่ในพื้นที่ตำบลโพศรีสุวรรณแต่ว่าจุดที่จะนำของไปแจกอยู่ตำบลบัวน้อยนะคะคุณผู้ชมที่ตำบลบัวน้อยเมื่อวานแฟงรายงานไปว่า สิบเอ็ด หมู่บ้านกว่า หนึ่งพันสามร้อย ครัวเรือนถูกน้ำท่วมจุดนั้นแหละค่ะที่จะนำของไปแจกจะนำแจ่วบองไปให้มีผู้ได้รับผลกระทบที่ตำบลบัวน้อยแล้วกว่า ห้าพัน คนนะคะการเดินทางยากค่ะเพราะว่าถ้าไม่ใช้เรือต้องใช้ฮอส่งอาหารนะคะจอดลงก็ยากค่ะแจ่วบองน้ำพริกของชาวอีสานเนี่ยเป็นเมนูที่สามารถเก็บไว้นอกตู้เย็นเก็บได้นานสะดวกต่อการจ้ำกับข้าวเหนียวนะคะก็เลยเป็นอีกเมนูหนึ่งค่ะที่อาสาสมัครในพื้นที่นำไปแบ่งปันเพราะว่าในพื้นที่เนี่ยเขาอยู่ใกล้น้ำได้กินปลากันเยอะก็คุ้นเคยกับเมนูปลาแล้วก็เมนูแจ่วบองด้วยนะคะคุณผู้ชม